รู้สึกหมดพลังหมดไฟหาตัวเองไม่เจอไม่รู้ว่าเฮ้ยเราเกิดมาทำไมนะคะ ซึ่งจริงๆมันก็เคยเกิดกับตัวติน่านะแล้วก็เคยเกิดกับเนตันด้วยนะคะ คือช่วงที่เรารู้สึกภาษาอังกฤษคือ lost เหมือนแบบหลงทางอะเหมือนเราหาตัวเองไม่เจอ แล้วเราจะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ยังไง อย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนเลยว่า everything happens for a reason แปลว่าอะไร แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมา มันมีเหตุแล้วมันก็มีผลของมัน ซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้ความหมายอะไรกับมัน คือเรามองมันยังไงนะคะ อย่างติน่ากับเนตันเนี่ย ตอนที่ติน่าเรียนจบใหม่ๆใช่ไหมติน่าก็ไม่ได้มีเงินเยอะนะคะ แล้วก็หางานทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าก็ต้องพึ่งเนตันนะคะ ตอนนั้นเราก็แต่งงานกันแล้วเนาะแต่ว่ามันเป็นช่วงหนึ่งที่ติน่าแบบว่า down ที่สุดเลยแบบแทบจะ down สุดในชีวิตเลยเพราะว่าจากคนที่เคยแบบว่าทำงานเองได้ เราหาเงินเองได้ เรารู้ว่าเรามีความสามารถอะเข้าใจไหมเรารู้ว่าเรามีศักยภาพว่าเฮ้ยถ้าเราได้งานสักงานหนึ่งนะเราจะทำให้เต็มที่เลย ตอนนั้นคือคิดแบบนั้นจริงๆนะ แต่ว่ามันทำไมแต่ว่ามันหางานไม่ได้ ก็เลยเกิดอาการที่แบบว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะเป็นแบบนี้ไปตลอดวะหรือว่าเราจะต้องเป็นคนไร้ค่าแบบนี้ แล้วก็เกาะสามีกินไปตลอดอะไรอย่างนี้หรอ ซึ่งจริงๆเนี่ยเนตันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ บางทีเรามีสามี ถ้าสามีเป็นสามีที่ดีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรถูกไหมแต่ตัวเราอ่ะตัวเราก็ไม่อยากที่จะอยู่แบบนั้น เราก็อยากที่จะหารายได้เองได้ เราก็อยากที่จะทำไมยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยติน่า down ถึงขนาดว่าบอกเนตันเลยว่า I'm going back to Thailand, right? At that moment, when I just graduated, I didn't find a job. I was like, "Hey, I wanted to go back to Thailand."
Hmm.
แต่ว่าเราก็คุยกันนะคะแล้วก็ได้ข้อสรุปว่าเฮ้ยเราลองทำอะไรที่แบบว่าเราทำได้ตอนนี้ดีกว่า ว่าเฮ้ยเรามีอะไร แล้วก็มีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้จากที่บ้านนะคะ เพราะว่าถ้าหางานข้างนอกหาไม่ได้ถูกปะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้ติน่าทำออนไลน์ เห็นไหมทุกๆอย่างเนี่ยมันมีเหตุผลของมัน ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นนะ ถ้าตอนนั้นติน่าหางานได้นะ ตอนนี้ติน่าอาจจะไม่ได้มาอยู่จุดนี้ก็ได้ ตอนนี้ติน่าอาจจะไม่ได้ทำออนไลน์ก็ได้ ตอนนี้ติน่าอาจจะไม่ได้แบบว่าทำไมสามารถสร้างเงินได้เป็นหลัก10ล้านเนี่ยจากการทำออนไลน์ ถ้าติน่าหางานทำได้ ลองคิดดูดิ เห็นไหม ซึ่งตอนนี้นะเนตันเนี่ยก็ทำไมเหมือนกันก็เพิ่งออกจากงานมาเหมือนกันเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม เดือนอะไรนะ What did you when did you quit your job?
Last August, September, somewhere in there.
ประมาณเดือนสิงหาประมาณเดือนกันยานะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไอ้นี่เหมือนกันที่ทำให้เขาได้ทำไมได้มีอิสระเหมือนกันนะคะ เพราะว่างานที่เขาทำเนี่ย เอาจริงๆก็เป็นหลักแสนนะคะ ต่อปีเนี่ยในอเมริกาเนาะก็เกือบล้าน จริงเกินล้านไปด้วยนะตามปีหนึ่งของเขาเนี่ย แต่ว่าเขาเนี่ยทำไมยอมออกจากงานดีกว่า อะไรอย่างนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันทำแล้วมันทำไมมันเครียด right? You were stressed and you didn't how did you feel at your job?
Felt lost, frustrated, a little angry.
And you feel like you didn't get valued from
Yeah.
the company.
Right?
Yeah, like they didn't feel that I was valuable to them.
อือฮึอือฮึ
Yeah.
right นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำไมมาอยู่ในที่ที่คนเห็นคุณค่าเราดีกว่า ถูกไหมเพราะฉะนั้นนะบางทีบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมันนะคะ แล้วอย่างที่สองที่เราต้องทำคืออะไร คือบางทีเราหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดไม่ได้นะ เราหลีกเลี่ยงความทุกข์ไม่ได้หรอกใครๆก็ต้องมีความทุกข์ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะจมอยู่กับมันนานหรือเปล่านะคะเวลาที่เราเกิดความทุกข์เนี่ยเอาจริงๆจะเป็นทุกข์ทางกายหรือทุกข์ทางใจเนี่ยมันจะมีอาการเจ็บแป๊บๆอะเข้าใจว่าบางทีอาจจะมีอาการรู้สึกแน่นที่หน้าอกบางทีอาจจะมีอาการรู้สึกแบบว่าเสียวที่หน้าท้องหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีอาการทางร่างกายถูกไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆโดยที่เราไม่ปรับเปลี่ยนสรีระร่างกายของเราหรือคิดอะไรที่มันดีขึ้นที่มันบวกขึ้นนะเราก็จะจมอยู่กับความทุกข์แบบนั้นตลอดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้าอยู่ที่ข้อที่3นะคะก็คืออะไรก็คืออดีตมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราทำไมเราเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้แต่เราต้องทำไมเราต้องอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันเนี้ยเราอยากที่จะทำอะไรเราสามารถทำอะไรได้บ้างหรือว่าในอนาคตเนี่ยเราก็มองดิว่าในอนาคตเราอยากได้อะไรนะคะยกตัวอย่างอย่างตอนที่ติน่าหางานทำไม่ได้เงี้ยติน่าก็มองแล้วว่าในอนาคตฉันอยากที่จะมีทำไมอยากที่จะมีรายได้ที่มันมั่นคงใช่ไหมอยากที่จะมีรายได้เป็น passive income ด้วยนะคะที่สามารถเข้ามาได้เรื่อยๆโดยที่แบบตัวเองหลับอยู่ก็ยังสามารถที่จะมีเงินเข้าเรื่อยๆติน่าคิดเลยว่าเฮ้ยแล้วปัจจุบันนี้ล่ะเราทำอะไรได้บ้างติน่าก็เลยเริ่มเปิดเพจเลยเริ่มเปิดเพจ Facebook เริ่มทำช่อง YouTube อัดคลิปเลยวันนี้ฉันทำได้เท่านี้วันต่อไปก็ plan ว่าฉันทำอะไรอะไรอะไรได้บ้างแล้วความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการลงมือทำเล็กๆเนี่ยแหละ โอเคไหมซึ่งตีน่ากับเนตันนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะกลับไทยกัน right วันที่ 12 มีนาคมนะคะเราจะจัดเป็นสัมมนาเล็กๆเนาะที่ตีน่าจำกัดจำนวนนะคะจะรับประมาณไม่ถึง10คนนะคะเพื่อที่ว่าทำไมเพื่อที่ว่าเราจะมาเรียนรู้วิธีที่ตีน่าเนี่ยแล้วก็เนตันนะคะใช้ในการที่จะทำออนไลน์ให้เป็น passive income นะคะอันนี้เนี่ยจะเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่สมมติว่าเราทำงานประจำอยู่แล้วเราไม่ชอบหรือว่าเรามีธุรกิจแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยเหลือเกินเราอยากที่จะทำอะไรที่แบบว่าเราสามารถที่จะชิลได้สบายๆไม่ต้องไปทำงานทุกวันไม่ต้องเครียดไม่ต้องเหนื่อยหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมอยากที่จะมี passive income จากการทำออนไลน์เนี่ยก็สามารถที่จะมาร่วมสัมมนานี้ได้นะคะหรือใครที่ทำออนไลน์อยู่แล้วแต่ทำผิดหลักผิดแบบผิดวิธีอ่ะมันจะเหนื่อยกว่าเดิมโอเคไหมบางคนทำออนไลน์เหนื่อยกว่างานประจำอีกแต่เราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะก็มาเรียนรู้วิธีการนี้เนาะวิธีการทำออนไลน์ให้เป็น passive income ตีน่าชอบพูดว่าอะไรสร้าง10ล้านทำงาน0ชั่วโมงทำยังไงนะสร้าง10ล้านทำงาน0ชั่วโมงทำยังไงก็มาเจอกันในสัมมนานี้นะคะแล้วก็ใครที่สนใจก็สามารถที่จะ add ไลน์มาได้นะคะ @tinavocab โอเคไหม @tinavocab แล้วก็พิมพ์ตัว at ด้วยนะจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเลยนะคะที่ตีน่ากลับไทยครั้งนี้แล้วก็จะจัดเป็นสัมมนาเนาะซึ่งจริงๆตีน่าไม่ได้กลับไทยมาเป็นเวลาเท่าไหร่ละ10 ปีแล้วนะ I haven't been back to Thailand for 10 years นะ อันนี้จะเป็นใช่จะเป็นครั้งแรกแล้วก็ต้องแบบสนุกและตื่นเต้นมากๆเลย
10 years.
แล้วก็จัดที่บัณฑิตยูนิเวอร์สนะคะ ที่บ้านอาจารย์บัณฑิตนะคะ ที่ที่ใครไปก็รวยทุกคนที่น่าบอกเลย ที่ใครไปก็รวยทุกคนนะคะวันนั้นนะถ้าอยากมาเจอกันนะ ก็ @tinavocab นะคะ add ไลน์มาเนาะ So we gotta go now. You have anything to say?
I'm excited for Thailand.
<laughs> He's been practicing his Thai. Okay, if that's it for ถ้าสมมติว่าใครมาดูคลิปนี้จบแล้วอยากไปเข้าร่วมสัมมนาเจอติน่าตัวจริงก็ add ไลน์มาได้นะคะ แล้วก็สามารถปิดคลิปได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมีการลองสัมภาษณ์เนตันนอกเรื่องนิดหนึ่ง <laughs> มาดูว่าภาษาไทยก็ไปถึงไหนแล้ว โอเค let's practice สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
คุณชื่ออะไรคะ
ผมชื่อ Nathan ครับ
โอเค คุณอายุเท่าไหร่คะ โอเค this one
27?
27โอเค
Yeah.
อ่ะ
Just takes me a minute.
Alright
<laughs>
คุณมาจากประเทศอะไรคะ
My patet.
ประเทศ
Oh.
Country country
<laughs> America ครับ
<laughs> กินเผ็ดไหมคะ
ไม่กินเผ็ด
โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.